สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายใสพามาเบิ่งไอ้บักม่วง ม่วงฟ้าลั่น ใหญ่เต็มที่แล้วเด้อจ้ะ ใหญ่เต็มที่แล้ว แต่ว่าบ่ดก ปีนี้บ่ดก แต่หน่วยใหญ่ๆ พามาเบิ่ง โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ ลมพัดลง ฝนตกมันมุ่น นี่ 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 เห็นบ่ เห็น เห็นบ่ ชึบ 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 ลูกใหญ่ๆ แต่ว่าแมงกินหมด อันนี้มด มด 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 ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี่ งามบ่ งามบ่ ลูกใหญ่ เท่านี้เด้อจ้าเด้อ มาเบิ่ง เดี๋ยวเทื่อหน้าจะมาอัดให้เบิ่งใหม่ จ้า ดีจ้า